เนี่ยออกมาแล้วครับผม ครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะฮะที่จะเป็นไกด์ให้กับเพื่อนสมาชิก ที่ต้องการจะถอด ลูกปืนจากเกียร์ ที่เรายังพึงประสงค์ที่จะต้องใช้ลูกปืนนี้ซ้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้ให้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะเอาลูกปืนออกมาโดยสภาพปกติ ดูสดๆกำลังนั่งทำลานอยู่ เจอเรื่องนึกขึ้นได้ว่าตัวเองอาจจะระบีไปเมื่อวาน ก็ยังเอะใจตอนทำงานมืดๆเนาะก็ยังเอะใจว่าทำไมจาระบีมันสีแบบนี้วะก็คิดว่าจาระบีที่มันเล็ดออกมามันอาจจะเป็นจาระบีเก่าคิดว่างั้นไงนึกไปนึกมาอ้าวกระบอกซิลิโคนกับไอ้จาระบีที่เราดัดแปลงไว้มันหน้าตามันเหมือนกันไงวางแบบเอ้ยไม่ได้แยกที่ล้างไปสิครับรออะไรว่าทำไม ลองเร่งเครื่องเมื่อเช้ามันขึ้นช้าจังจะมาคิดวิธีการเอาลูกปืนด้านนี้ออกซึ่งจะไม่ใช่การเผาเพราะว่าในเคสนี้มันทำให้ผมคิดว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องเผาเสมอไปเพื่อที่จะต้องการที่จะเอาลูกปืนออกแต่ของผมนี่คือต้องการจะทำความสะอาดเพื่อล้างเท่านั้นไม่ได้ต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ออกมาแล้วครับผม ครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะฮะที่จะเป็นไกด์ให้กับเพื่อนสมาชิก ที่ต้องการจะถอด ลูกปืนจากเกียร์ ที่เรายังพึงประสงค์ที่จะต้องใช้ลูกปืนนี้ซ้ำอยู่นะครับ ก็ทำแบบนี้ แต่ย้ำว่าอันนี้คือจุดที่จะต้องเพิ่มเติมคือจุดนี้ให้ใส่ตัวเมีย ประคองไว้ก่อน นะครับเพราะว่าในกรณีที่ เราต้องใช้คีมบีบแบบนี้เป็นตัวช่วยนะฮะ หรือเป็นตัว ประคองอะไรก็แล้วแต่ มันจะได้ไม่ไปทำให้เกลียวล้มตอนนี้เกลียวผมล้มแต่ก็ถือว่าแนวคิดนี้ ก็ประสบผลความสำเร็จในการดูดลูกปืนออก ครับผมยังไงก็ไปเพิ่มเติมเอานะครับ เป็นแค่เคสแรกแล้วก็คิดได้ก็เอามาบอกกัน ครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ ฝั่งนี้ใส่เข้าไปแล้ว ผมจะใช้ลูกบล็อกเบอร์19ก่อน ค่อยๆตอกๆเข้าไปสักครึ่งหนึ่งก่อนเพราะว่ามันจะค่อนก่อน เบอร์19มันจะพอดีกับลูกปืน มันจะไม่โดนกลางลูกปืนมันจะโดนขอบๆนิดนึงก่อนนะครับแล้วมันจะมีอีกชั้นหนึ่ง คือพอมาถึงบ่าตรงนี้แล้วมันก็จะมีอีกชั้นหนึ่งก็คืออีกระดับหนึ่งผมจะใช้17ซึ่งเล็กกว่า ตอกไม่เช่นนั้นมันจะชนบ่าเป็นปลอกข้างในอยู่
เสียงแน่นๆก็แสดงว่ามันเข้าสุดแล้ว ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของกิ๊บ โอเคเรียบร้อยครับผม ก็อาจจะระเบียง โอเคครับถ้าออกมาขนาดนี้ก็เกินพอแล้วนะ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเราได้หัวเกียร์ที่พร้อมใช้งานอย่างดีกลับคืนมาแล้วนะครับหลังจากที่เราได้ทำความสะอาดเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็ไปลุยกันต่อได้ครับผม
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากผิดถูกประการใดก็แนะนำกันด้วยครับผม ขอบคุณมากครับพี่